สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุภุสุคนมื้อนี้ก็มาพบพ้อยายนิวคือเก่าละจ้ายายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัยซ้อแอนอรดีของพวกเขาคือเก่าละจ้าบอกแล้วก็เข้าเรื่องกันเลยเนาะค่ะเนาะก็คือว่าล่าสุดบอสบอยแล้วก็ได้โพสต์เนาะแบบนี้เนาะพี่น้องจ๋าเพิ่นก็ได้ออกเพลงใหม่แห่งแยงแห่งงาม เป็นตานสะออนยอดวิวกับปังปังพี่น้องจ๋า ในแต่ละซีซั่นผมจะบอกเสมอว่าผมพร้อมที่จะมีผลงานที่มีคุณภาพตอบแทนศรัทธาผู้ว่าจ้าง ทุกๆท่านครับ ปัจจัยทุกบาทโอกาสทุกท่านที่ให้มาล้วนแต่มีคุณค่ามากมาย พวกเราจะไม่ทำให้ท่านผิดหวังครับแฮชแท็กหมอลำใจเกินร้อยเก้าปี แล้วก็ซ้อแอนแล้วก็แชร์ไปเนาะพี่น้องแล้วก็เขียนนั่นแคปชั่นว่า เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะแฮชแท็กใจเกินร้อยปีเก้า เอฟ ซี หลายๆท่านก็ลั่งไหลเข้ามาแสดงความคิดเห็นยินดีกับบอสกับซ้อเนาะพี่น้องจ๋าท่านนี้ก็ว่ากำลังใจให้สำหรับคนเก่ง ไม่เปลี่ยนแปลงจ้า ส่งกำลังใจและพร้อมอยู่เคียงข้างค่ะ พร้อมเป็นกำลังใจและสนับสนุนตลอดไปค่ะกำลังใจมีให้เสมอค่ะ รอ support นะคะ เอฟ ซี บ้าน เอ บี เพิ่นก็หลายหลายพี่น้องดีใจนำบอสกระสอเป็นกำลังใจให้ใจเกินร้อยจ้าบอสบอยซ้อแอนสู้ๆจ้าทุกๆคน เป็นกำลังใจให้เสมอพร้อม support ตลอดไปนะคะ เป็นกำลังใจให้เสมอพร้อม support ค่ะ บอสเจ้ามาหล่อดูดีคักแท้สุดยอดเลยจ้าบอสใจเกินร้อย ส่งกำลังใจให้บอสคนเก่งและน้องๆใจเกินร้อยทุกๆคนค่ะพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆท่านอีกหลายๆท่านก็มาส่งกำลังใจให้บอสบอยซ้อแอนหมอลำใจเกินร้อยสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะเดินทางไปทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยเฮงๆปังๆเด้อบอสบอยซ้อแอนแล้วก็สุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะพี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวมีข่าวสารยายนิวก็สิมาอัปเดตเว้าสู่ฟังคือเก่าละจ้าโอเคค่ะ thank you บ๊ายบาย